สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นเศรษฐกิจใกล้ตัวกันอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะมองไปทางไหนเอ่อก็รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจอยู่ตลอดเลยนะคะ ของบางอย่างก็แพงขึ้น แบบแพงจนน่าตกใจ บางช่วงก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมค้าขายไม่ค่อยคึกคักเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาเจาะลึกสองคำที่เราได้ยินบ่อยมากๆค่ะ แล้วก็ส่งผลกับเราทุกคนเลย คือเงินเฟ้อกับเงินฝืดค่ะ
ครับ เป็นสองภาวะที่ฟังดูเหมือนจะตรงข้ามกันเลยนะครับ แต่ว่าส่งผลกระทบเยอะมากต่อเศรษฐกิจระดับท้องถิ่นจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องปากท้องค่าครองชีพของเรา ไปจนถึงธุรกิจเล็ก ๆ ในชุมชนเลยครับ การเข้าใจเรื่องนี้จริง ๆ แล้วสำคัญมากนะครับ
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกันจากบทความที่น่าสนใจมากชิ้นหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเงินเฟ้อ เงินฝืดผลกระทบต่อเศรษฐกิจท้องถิ่น เป็นตอนที่ สิบเก้า ในชุดเศรษฐกิจและทุนชุมชน เขียนโดยคุณดลรวีภัทรกุลพิมล
อ๋อ บทความนี้ให้มุมมองที่ค่อนข้างครอบคลุมดีครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาเลย ทำความเข้าใจว่าภาวะเหล่านี้มันคืออะไรกันแน่เอ่อมีที่มาที่ไปยังไง แล้วมันสร้างแรงกระเพื่อมอะไรบ้างในเศรษฐกิจชุมชนที่เราสัมผัสได้จริง ๆ และที่สำคัญคือมันมีกลไกหรือว่าแนวทางอะไรบ้างที่พอจะใช้รับมือกับความผันผวนพวกนี้ได้บ้าง
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาวะแรกที่คนส่วนใหญ่น่าจะคุ้นเคย หรืออาจจะกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เลยก็ได้นะคะ ก็คือเงินเฟ้อหรือ inflation ภาพจำของหลาย ๆ คนก็คือของแพงขึ้น แต่ในทางเศรษฐศาสตร์แล้วความหมายมันน่าจะเฉพาะเจาะจงกว่านั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เงินเฟ้อเนี่ยจริง ๆ ไม่ใช่แค่ราคาสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งแพงขึ้นนะครับ แต่มันคือภาวะที่ระดับราคาโดยทั่วไปของสินค้าแล้วก็บริการ มันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาหนึ่ง พูดยังไงก็คืออำนาจซื้อของเงินในกระเป๋าเรามันลดลงนั่นเองครับ เงินเท่าเดิม แต่แลกซื้อของได้น้อยลงเรื่อยๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่แบบผักชีแพงเป็นพักๆ แต่เป็นภาพรวมที่ของหลาย ๆ อย่างมันทยอยขึ้นราคา แล้วเงินเราก็ซื้อของได้น้อยลงจริง ๆ แล้วในบทความเขาชี้สาเหตุหลัก ๆ ของเงินเฟ้อไว้ว่ายังไงบ้างคะ ทำไมอยู่ ๆ ระดับราคาโดยรวมมันถึงสูงขึ้นได้
บทความสรุปสาเหตุหลักๆ ไว้ประมาณ สาม อย่างครับ อย่างแรกที่คลาสสิกมาก ๆ เลยก็คือ Demand-PullInflation หรือเงินเฟ้อที่เกิดจากอุปสงค์ดึง อันนี้คือความต้องการซื้อสินค้าบริการในระบบเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยมันมีมากกว่ากำลังการผลิต หรือว่าปริมาณสินค้าที่มีขายอยู่ พอคนแย่งกันซื้อ ผู้ขายก็มีอำนาจขึ้นราคาได้ง่ายขึ้นครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนช่วงเทศกาลที่คนแห่ซื้อของขวัญกัน หรือช่วงที่เอ่อมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแรงๆ คนมีเงินในมือเยอะขึ้น ความต้องการซื้อมันก็พุ่งสูงแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ นั่นเป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ อีกสาเหตุหนึ่งที่บทความเน้นเหมือนกัน คือ cost push inflation หรือเงินเฟ้อที่เกิดจากต้นทุนผลักดัน อันนี้มาจากฝั่งผู้ผลิตโดยตรงเลย คือต้นทุนการผลิตมันสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นราคาวัตถุดิบ อย่างเช่น เหล็ก น้ำมัน ปุ๋ย มันแพงขึ้น ค่าขนส่งแพงขึ้น หรือแม้กระทั่งค่าจ้างแรงงานที่ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ย ผู้ประกอบการก็จำเป็นต้องผลักภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนี้ ไปให้ผู้บริโภคผ่านการขึ้นราคาสินค้าหรือบริการ
อันนี้เราน่าจะรู้สึกได้ชัดเจนเลยนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจเล็กๆ ในท้องถิ่นที่อาจจะต่อรองราคาวัตถุดิบได้ไม่ดีเท่ารายใหญ่ ๆ พอต้นทุนหลักๆ อย่างพลังงานหรือวัตถุดิบขึ้นราคา ก็กระทบหนักเลย
ประเด็นนั้นน่าสนใจมากครับ บทความชี้ให้เห็นเลยว่า เงินเฟ้อจากต้นทุนผลักดันนี้แหละ ที่มักจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจรายย่อยในท้องถิ่นค่อนข้างรุนแรง เพราะว่าสายป่านอาจจะไม่ยาวเท่าบริษัทใหญ่ ๆ นะครับ และสาเหตุสุดท้ายคือ monetary inflation หรือเงินเฟ้อที่มีสาเหตุมาจากปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเองที่มันมีมากเกินไป อาจจะเกิดจากการที่ธนาคารกลางพิมพ์เงินเพิ่มเข้าระบบมาก หรือการขยายสินเชื่ออย่างรวดเร็ว พอมีเงินสะพัดในระบบเยอะๆเนี่ย มูลค่าของเงินแต่ละหน่วยมันก็เลยด้อยค่าลงทำให้ราคาสินค้าต่างๆ มันดูสูงขึ้นไปโดยปริยาย
ฟังดูแล้วปัจจัยมันมาจากหลายทางเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนซื้อ คนขาย แล้วก็นโยบายการเงินด้วย ทีนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในระดับท้องถิ่น ที่บทความได้ฉายภาพไว้นะคะ มีอะไรที่น่ากังวลเป็นพิเศษบ้างคะ นอกเหนือจากเรื่องกำลังซื้อที่ลดลง ซึ่งอันนี้เราเห็นชัดอยู่แล้ว
ครับ นอกจากกำลังซื้อที่หดหายไป ซึ่งกระทบคุณภาพชีวิตคนทั่วไป แล้วก็ยอดขายของร้านค้าในชุมชนโดยตรงแล้วเนี่ย บทความยังชี้ไปที่ความไม่แน่นอนที่มันเพิ่มสูงขึ้นด้วยครับ ในภาวะที่เงินเฟ้อมันรุนแรง มูลค่าของเงินมันแกว่งไม่แน่นอนทำให้การวางแผนระยะยาวเนี่ยเป็นเรื่องยากมาก ผู้ประกอบการท้องถิ่นอาจจะลังเลไม่กล้าลงทุนขยายร้าน ซื้อเครื่องจักรใหม่ หรือแม้แต่สต็อกสินค้า เพราะว่าคาดการณ์ต้นทุนในอนาคต และก็ผลตอบแทนที่แท้จริงได้ลำบากครับ
จริงด้วยค่ะ ความไม่แน่นอนนี่เป็นตัวบั่นทอนการเติบโตเลยนะคะ แล้วมีอีกประเด็นที่บทความพูดถึง ซึ่งดิฉันว่าน่าสนใจมาก คือผลต่อการกระจายความมั่งคั่ง มันส่งผลต่างกันระหว่างคนที่เป็นหนี้กับคนที่มีเงินออมยังไงนะคะ
จุดนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดมากครับ บทความอธิบายว่าเงินเฟ้อเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเอื้อประโยชน์กับลูกหนี้นะครับ อย่างไม่น่าเชื่อ เพราะว่ามูลค่าที่แท้จริงของหนี้ที่ต้องชำระคืน มันลดลงตามค่าเงินที่ด้อยลงไป สมมุติว่าเรากู้เงินมาซื้อของ หมื่น บาท พอถึงเวลาคืน แม้จะคืน หมื่น บาทเท่าเดิม แต่ค่าของเงิน หมื่น บาทในวันนั้นนะครับ อาจจะซื้อของได้น้อยกว่าวันที่เรากู้มามากแล้ว
ฟังดูเหมือนเป็นดาบสองคมเลยนะคะ คือลูกหนี้อาจจะดูสบายขึ้นนิดหน่อย แต่ในทางกลับกัน คนที่พยายามเก็บออม คนที่มีเงินฝากในธนาคาร กลับเสียประโยชน์เต็มๆเลย
ถูกต้องครับ คนที่มีเงินออมคือผู้ที่ได้รับผลกระทบเชิงลบโดยตรง เพราะมูลค่าที่แท้จริงหรืออำนาจซื้อของเงินออมนั้น มันลดลงเรื่อยๆ ตามอัตราเงินเฟ้อ นี่เป็นประเด็นที่ส่งผลต่อความเหลื่อมล้ำในสังคมได้เลยทีเดียวครับ แล้วมันก็ยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ
มันเชื่อมโยงกันยังไงคะ เงินเฟ้อกับดอกเบี้ย
เมื่อเงินเฟ้อสูงขึ้น ธนาคารกลางก็มักจะต้องดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดขึ้น เพื่อจะควบคุมไม่ให้เศรษฐกิจมันร้อนแรงเกินไป เครื่องมือสำคัญที่ใช้ก็คือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อๆกันทำให้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของธนาคารพาณิชย์ปรับสูงขึ้นตามไปด้วย ผลกระทบตรงๆ ต่อคนในท้องถิ่นและก็ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก็คือ ต้นทุนในการกู้ยืมเงินจะแพงขึ้น ใครที่ผ่อนบ้าน ผ่อนรถอยู่ หรือคิดจะกู้เงินมาลงทุนทำธุรกิจ ก็จะเจอกับภาระดอกเบี้ยที่หนักขึ้นครับ
โอ้โห มันส่งผลเป็นทอด ๆ เลยนะคะ จากราคาสินค้าไปสู่อำนาจซื้อ ความแน่นอน การออม หนี้สิน แล้วก็ต้นทุนกู้ยืม ดูเหมือนเงินเฟ้อสูง ๆ นี่ไม่ใช่เรื่องดีเลย แล้วในบทความได้พูดถึงแนวทางการต่อสู้ หรือควบคุมภาวะนี้ไว้ยังไงบ้างคะ ใครมีบทบาทตรงนี้บ้าง
ครับ บทบาทหลักในการจัดการเงินเฟ้อแน่นอนว่าอยู่ที่ภาครัฐเป็นหลักครับ โดยใช้เครื่องมือ สอง ด้านสำคัญสำคัญ คือนโยบายการเงิน monetary policy ที่บริหารจัดการโดยธนาคารกลาง และนโยบายการคลัง fiscal policy ที่เป็นความรับผิดชอบของทางรัฐบาลครับ
นโยบายการเงินที่ว่าธนาคารกลางทำอะไรได้บ้างคะ นอกเหนือจากขึ้นดอกเบี้ยที่เราคุยกันไปแล้ว
ครับ นอกจากปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อชะลอการกู้ยืมการใช้จ่ายแล้วเนี่ย ธนาคารกลางยังสามารถลดปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจได้ด้วยวิธีอื่น ๆ ครับ เช่น การขายพันธบัตรรัฐบาลในตลาดเปิด เพื่อดูดซับสภาพคล่องส่วนเกินออกจากระบบ หรือการเพิ่มสัดส่วนเงินสดสำรองที่ธนาคารพาณิชย์ต้องดำรงไว้ เพื่อจำกัดความสามารถในการปล่อยสินเชื่อ นอกจากนี้ในหลายประเทศยังใช้สิ่งที่เรียกว่าการกำหนดเป้าหมายเงินเฟ้อหรือ inflation targeting คือประกาศเป้าหมายอัตราเงินเฟ้อที่ต้องการให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม เช่นอาจจะ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์เพื่อเป็นกรอบชี้นำการดำเนินนโยบาย แล้วก็สร้างความคาดหวังให้กับตลาดด้วยครับ
ฟังดูเป็นเครื่องมือที่ต้องใช้ความระมัดระวังสูงเหมือนกันนะคะ แล้วฝั่งนโยบายการคลังล่ะคะ รัฐบาลเข้ามาช่วยควบคุมเงินเฟ้อได้ยังไงบ้าง
รัฐบาลก็สามารถใช้เครื่องมือด้านการคลังได้ครับ เช่น การลดการใช้จ่ายภาครัฐลง เพื่อช่วยลดอุปสงค์รวมในระบบเศรษฐกิจลง หรืออาจจะขึ้นอัตราภาษีบางประเภท เช่น ภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือภาษีสรรพสามิตเพื่อชะลอการบริโภคแล้วก็เพิ่มรายได้เข้ารัฐ ลดปริมาณเงินหมุนเวียนในมือประชาชนลง แต่บทความก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับว่า ในบางสถานการณ์ รัฐบาลอาจจะใช้มาตรการควบคุมราคาและค่าจ้างโดยตรงเลยก็มี แต่ว่าวิธีนี้มักจะไม่ค่อยได้ผลในระยะยาว แล้วก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาอื่น ๆ ตามมาได้ เช่น สินค้าขาดตลาด หรือว่าเกิดตลาดมืดขึ้นมาแทน
การจัดการเงินเฟ้อก็เลยเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างนโยบายการเงิน กับการคลังที่ต้องสมดุลกันนะคะ ทีนี้จากเรื่องของแพง มาดูอีกขั้วหนึ่งที่บทความก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นคือเงินฝืดหรือ deflation ซึ่งอันนี้ตรงกันข้ามเลย คือราคาสินค้าโดยรวมมันลดลงต่อเนื่อง แบบนี้มันได้จะดีใช่ไหมคะ ของถูกลง
ฟังเผินๆอาจจะดูดีนะครับ ใครๆก็ชอบของถูก แต่บทความย้ำชัดเจนเลยครับว่า ภาวะเงินฝืดที่มันรุนแรงแล้วก็ยืดเยื้อเนี่ย จริงๆ แล้วเป็นภัยคุกคามต่อเศรษฐกิจที่น่ากลัว อาจจะยิ่งกว่าเงินเฟ้อด้วยซ้ำไปครับ
เอ้าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ ของถูกลงไม่ได้แปลว่าเราซื้อของได้มากขึ้นหรอคะ
ปัญหาหลักของเงินเฟ้อมันอยู่ที่การคาดการณ์ของผู้คนครับ เมื่อคนเห็นว่าราคาสินค้ามันลดลงเรื่อยๆ แล้วก็คาดว่า เฮ้ย มันน่าจะลดลงไปอีกในอนาคตนะ พวกเขาจะเกิดพฤติกรรมชะลอการซื้อเอาไว้ก่อน คือรอให้ราคาถูกที่สุดแล้วค่อยซื้อ หรือที่เรียกว่า hoarding พฤติกรรมนี้แหละครับที่อันตราย เพราะมันทำให้อุปสงค์รวม หรือความต้องการซื้อสินค้าและบริการในระบบเศรษฐกิจเนี่ย มันหดตัวลงอย่างรวดเร็วเลย
อ๋อ เข้าใจแล้ว พอคนไม่ยอมซื้อธุรกิจก็ขายของไม่ได้ กำไรก็หดหาย
พอคนตกงานมากขึ้น ก็ยิ่งไม่มีกำลังซื้อ มันก็จะวนกลับไปทำให้อุปสงค์รวมลดลงไปอีก กลายเป็นวงจรอุบาท หรือ vicious cycle ที่ฉุดให้เศรษฐกิจมันดำดิ่งลงไปเรื่อยๆครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่แก้ยากมากๆ
นึกภาพตามแล้วน่ากลัวกว่าเงินเฟ้อจริง ๆ ด้วยค่ะ แล้วอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะเงินฝืดได้บ้างคะ ตามที่บทความระบุไว้
สาเหตุหลักๆ ก็มีครับ อย่างแรกที่ตรงไปตรงมาเลยก็คือ อุปสงค์รวมที่ลดลงอย่างรุนแรง อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ อาจจะเกิดจากวิกฤตเศรษฐกิจ คนไม่มั่นใจในอนาคต หนี้ครัวเรือนสูง คนเลยไม่กล้าใช้จ่าย ธุรกิจก็ต้องแข่งกันลดราคาเพื่อให้อยู่รอดให้ได้
เหมือนตอนวิกฤตเศรษฐกิจหนัก ๆ ที่เราเห็นป้ายลดราคากันเต็มไปหมด แต่คนก็ยังไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย อีกสาเหตุหนึ่งที่บทความชี้ให้เห็นแล้วก็น่าสนใจคือ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่มันรวดเร็วมากๆ ซึ่งนำไปสู่ประสิทธิภาพการผลิตที่ดีขึ้นทำให้ต้นทุนต่อหน่วยมันลดลงอย่างฮวบฮาบเลย ผู้ผลิตก็สามารถขายสินค้าในราคาที่ถูกลงได้มาก ซึ่งในมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นในหลาย ๆ อุตสาหกรรมพร้อม ๆ กัน แล้วก็รวดเร็วเกินไป ก็อาจจะสร้างแรงกดดันด้านเงินเฟ้อให้กับระบบเศรษฐกิจโดยรวมได้
เช่น พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ มือถืออะไรพวกเนี้ย ที่รุ่นใหม่ออกมาทีไร ราคาก็ถูกลง สเปคดีขึ้นเรื่อย
เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ และอีกสาเหตุที่ต้องระวังก็คือ นโยบายการเงินที่ผิดพลาด เช่น การดำเนินนโยบายที่มันเข้มงวดเกินไปเป็นเวลานาน ลดปริมาณเงินในระบบมากเกินไป หรือขึ้นดอกเบี้ยสูงจนไปสกัดกั้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ ก็อาจจะเป็นชนวนให้เกิดภาวะเงินฝืดตามมาได้เหมือนกันครับ
ๆ แล้วผลกระทบอื่น ๆ ของเงินฝืดต่อเศรษฐกิจท้องถิ่นล่ะคะ นอกจากเรื่องการชะลอซื้อกับวงจรขาลงที่เราว่ามา มีอะไรที่บทความเน้นย้ำอีกไหมคะ
ดีอีกประเด็นที่สำคัญมาก แล้วก็ตรงข้ามกับเงินเฟ้อโดยสิ้นเชิงเลย คือภาระหนี้ที่แท้จริงเพิ่มสูงขึ้นครับ ในภาวะเงินฝืดเนี่ย ค่าของเงินมันเพิ่มขึ้น หนี้สินที่เรามีอยู่ แม้จำนวนเงินจะเท่าเดิมนะครับ แต่เมื่อเทียบกับรายได้ที่อาจจะลดลง หรือราคาสินค้าทรัพย์สินที่มันตกลงไปเนี่ย มูลค่าที่แท้จริงของหนี้ก้อนนั้นมันกลับหนักขึ้นทำให้ลูกหนี้โดยเฉพาะเกษตรกร ผู้ประกอบการรายย่อยในท้องถิ่น หรือคนผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ย รู้สึกว่าการจ่ายคืนหนี้มันยากลำบากขึ้นอย่างมาก ซึ่งอาจจะนำไปสู่ปัญหาหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล ที่เพิ่มสูงขึ้นในระบบได้ครับ
ประเด็นนี้น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ มันซ้ำเติมคนที่เป็นหนี้อยู่แล้วให้ลำบากขึ้นไปอีก แล้วเรื่องค่าจ้างแรงงานล่ะคะ ได้รับผลกระทบจากเงินฝืดไหม
ได้รับผลกระทบแน่นอนครับ บทความเรียกว่าภาวะค่าจ้างฝืด หรือ wage deflation เมื่อธุรกิจประสบปัญหากำไรลดลง ยอดขายตกต่ำ ก็ยากที่จะขึ้นเงินเดือนให้พนักงานได้ หรือในกรณีที่รุนแรงอาจจะจำเป็นต้องลดค่าจ้าง หรือกระทั่งปลดคนงานเพื่อลดต้นทุน ซึ่งก็จะยิ่งซ้ำเติมปัญหาการขาดกำลังซื้อ และก็ความเชื่อมั่นของผู้คนในท้องถิ่นให้มันแย่ลงไปอีกครับ
ฟังดูแล้วเงินฝืดนี่เป็นภาวะที่น่ากังวลแล้วก็แก้ยากจริง ๆ นะคะ แล้วแนวทางการต่อสู้กับเงินฝืดที่บทความนำเสนอล่ะคะ ต้องทำตรงข้ามกับตอนแก้เงินเฟ้อเลยหรือเปล่าคะ
โดยหลักการแล้วใช่ครับ คือต้องใช้นโยบายที่ตรงกันข้ามกันเลย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันฟื้นตัวขึ้นมา ในด้านนโยบายการเงินเนี่ย ธนาคารกลางจะพยายามอย่างยิ่งเลยครับ ที่จะเพิ่มสภาพคล่อง แล้วก็กระตุ้นอุปสงค์ เช่นการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงไปมาก ๆ อาจจะใกล้ศูนย์เลย เพื่อให้ต้นทุนการกู้ยืมมันถูกลง ส่งเสริมให้คนและก็ธุรกิจกู้เงินไปใช้จ่ายแล้วก็ลงทุนกันมากขึ้น
แล้วถ้าลดดอกเบี้ยจนต่ำสุดๆ แล้วยังไม่ฟื้นล่ะคะ ธนาคารกลางพอจะทำอะไรได้อีกไหม
นั่นเป็นสถานการณ์ที่ท้าทายมากครับ ธนาคารกลางอาจจะต้องหันไปใช้เครื่องมือพิเศษที่ไม่ใช่แบบดั้งเดิม เช่น การอัดฉีดปริมาณเงินเข้าระบบโดยตรง ผ่านการเข้าซื้อสินทรัพย์ทางการเงินประเภทต่างๆ ในปริมาณมหาศาล หรือที่เรียกว่ามาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณ quantitative easing หรือ คิว อี ที่เราเคยได้ยินกัน หรืออาจจะต้องใช้นโยบายที่ส่งสัญญาณชี้นำความคาดหวังในอนาคต หรือ forward guidance เพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าจะคงนโยบายผ่อนคลายไปอีกนานครับ
เป็นการใช้ยาแรงเลยนะคะ แล้วฝั่งนโยบายการคลังของรัฐบาลล่ะคะ จะเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในภาวะเงินฝืดอย่างไรบ้างคะ
รัฐบาลมีบทบาทสำคัญมากครับ ในการกระตุ้นอุปสงค์รวมที่มันหายไป โดยการเพิ่มการใช้จ่ายภาครัฐอย่างมีนัยสำคัญ เช่น การลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ พวกถนน ราง รถไฟฟ้า การสร้างงานในชนบท หรือการเพิ่มสวัสดิการต่างๆ เพื่อเป็นการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโดยตรง สร้างรายได้ให้ประชาชน หรืออีกทางก็คือการลดภาษีครับ โดยเฉพาะภาษีที่เกี่ยวข้องกับการบริโภค หรือภาษีเงินได้ เพื่อเพิ่มเงินในกระเป๋าให้ประชาชนนำไปจับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้น
นอกเหนือจากนโยบายระยะสั้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว บทความพูดถึงแนวทางแก้ปัญหาระยะยาวด้วยไหมคะ
มีครับบทความชี้ไปที่ความสำคัญของการปฏิรูปโครงสร้าง หรือ structural reforms ซึ่งอันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอในระยะยาวเลย เช่นการส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่มีศักยภาพ การสนับสนุนนวัตกรรมการวิจัยพัฒนา การยกระดับทักษะแรงงาน หรือการปรับปรุงกฎระเบียบต่างๆ ที่เป็นอุปสรรคต่อการทำธุรกิจ เพื่อเพิ่มผลิตภาพหรือ productivity และสร้างความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจ ซึ่งจะช่วยให้เศรษฐกิจเติบโตได้อย่างยั่งยืน แล้วก็มีความยืดหยุ่นในการรับมือกับทั้งเงินเฟ้อและเงินฝืดในอนาคตได้ดีขึ้นครับ
ฟังทั้งหมดแล้วเห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่า ทั้งเงินเฟ้อและเงินฝืดต่างก็เป็นความท้าทายที่สำคัญ แล้วก็ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อชีวิตผู้คนแล้วก็เศรษฐกิจในระดับท้องถิ่นของเราจริง ๆ
ใช่ครับ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่เป็นปรากฏการณ์ที่วนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจ การทำความเข้าใจถึงธรรมชาติ สาเหตุ ผลกระทบ และก็แนวทางการจัดการของมันเนี่ย จึงเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ใช่แค่สำหรับนักเศรษฐศาสตร์หรือผู้กำหนดนโยบายเท่านั้นนะครับ แต่รวมถึงเจ้าของธุรกิจ พ่อค้าแม่ค้า แล้วก็ประชาชนทั่วไปอย่างเราๆทุกคนด้วย เพื่อที่จะสามารถประเมินสถานการณ์ เตรียมพร้อม แล้วก็ปรับตัวอย่างเท่าทันครับ
และการผสมผสานนโยบายการเงิน การคลัง รวมถึงการปฏิรูปโครงสร้างอย่างเหมาะสมแล้วก็ทันท่วงที ก็ดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ ในการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ลดผลกระทบเชิงลบ แล้วก็นำพาเศรษฐกิจท้องถิ่นไปสู่การเติบโตที่ยั่งยืนได้
ครับผม เป้าหมายสูงสุดก็คือการทำให้ระดับราคามันมีเสถียรภาพ ไม่ผันผวนรุนแรงจนเกินไป ไม่ว่าจะเฟ้อจัดหรือฝืดเคือง เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่มันเอื้อต่อการตัดสินใจทางเศรษฐกิจของทุกภาคส่วน ทั้งการบริโภค การลงทุน แล้วก็การออมในระยะยาวนั่นเองครับ
ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ มีประเด็นชวนคิดอะไรที่อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้สำหรับผู้ฟังที่สนใจเรื่องนี้ไหมคะ
มีคำถามหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจและบทความก็กระตุ้นให้เราคิดต่อเหมือนกันครับ คือนอกจากการที่เราจะมองไปยังภาครัฐ หรือธนาคารกลาง เพื่อรอความช่วยเหลือหรือนโยบายต่างๆ แล้วเนี่ยในระดับชุมชนท้องถิ่นของเราเอง หรือแม้แต่ในระดับครัวเรือนและบุคคล เราจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกัน หรือกลไกการปรับตัวเชิงรุก เพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อหรือเงินฝืดที่อาจจะถาโถมเข้ามาในอนาคตได้อย่างไรบ้าง การส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชน การสร้างเครือข่ายพึ่งพากัน การปรับเปลี่ยนวิถีการผลิตและบริโภคให้พึ่งพาปัจจัยภายนอกน้อยลง สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบที่ช่วยให้ชุมชนของเราแข็งแกร่ง แล้วก็ผ่านพ้นความท้าทายไปได้ด้วยตัวเองนะครับ
ก็ชวนให้กลับมามองที่ศักยภาพของตัวเราและชุมชนจริง ๆ เลยนะคะ ว่าเราจะสร้างความเข้มแข็งจากฐานรากได้อย่างไร วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆสำหรับข้อมูลเชิงลึกที่กลั่นกรองมาจากบทความของคุณดลรวีนะคะ แล้วก็การอธิบายที่เชื่อมโยงให้เห็นภาพผลกระทบในระดับท้องถิ่นได้ชัดเจนมากเลยค่ะ ทำให้เข้าใจเรื่องซับซ้อนอย่างเงินเฟ้อเงินฝืดได้กระจ่างขึ้นมากจริง ๆ
ยินดีเสมอครับ หวังว่าการคุยของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ช่วยให้มองเห็นภาพรวมเศรษฐกิจรอบๆ ตัวได้ชัดขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นแนวทางในการวางแผนรับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้นะครับ
สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ